วันนี้ครับสตางค์จะพาทุกคนไปดู 15 คำศัพท์เกี่ยวกับเทศกาลลอยกระทงครับ บอกไว้เลยว่าใครที่ชอบเรียนภาษาอังกฤษถ้าไม่ดูคลิปนี้คุณพลาดมากๆครับ
อังกฤษออนไลน์
Imfinethankyou.
Hello guys ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับสตังอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou วันนี้นะคะสตังมี 15 คำศัพท์เกี่ยวกับเทศกาลลอยกระทงที่คุณจะต้องรู้ว่าจะมีคำศัพท์อะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน รับรองว่า 15 คำศัพท์นี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและในห้องเรียนของคุณได้อย่างแน่นอนครับ เทศกาลวันลอยกระทง ภาษาอังกฤษจะพูดว่า Loy Krathong Festival Loy Krathong Festival วันเพ็ญเดือน 12 Full moon day of the 12th lunar month Full moon day of the 12th lunar month พระจันทร์เต็มดวง Full moon Full moon ประเพณี tradition tradition พระแม่คงคา Goddess of water Goddess of water กระทง สามารถแปลได้2คำนะครับ คำแรก banana leaves vessel banana leaves vessel หรือจะแปลทับศัพท์ก็คือกระทงเหมือนคำภาษาไทยนั่นเองครับ ใบตอง banana leaf banana leaf ต้นกล้วย banana tree trunk banana tree trunk ดอกบัว lotus lotus ธูป joss stick joss stick เทียน candle candle โคมลอย lantern lantern พลุหรือดอกไม้ไฟ Fire work firework ประทัด firecracker firecracker แม่น้ำ river river ผ่านไปแล้วกับ 15 คำศัพท์นะครับ หวังว่าน่าจะมีคำศัพท์ที่หลายคนนะครับ อาจจะยังไม่เคยเห็น หรือเป็นคำศัพท์ที่บางคนอาจจะคุ้นชินนะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เรานะครับได้นำคำศัพท์เหล่านี้นะครับ คัดมาเน้นๆ เพื่อจะนำคำศัพท์เหล่านี้มาแต่งประโยค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะมีคำศัพท์ไหนที่จะถูกแต่งประโยคบ้าง แล้วจะออกมาได้เป็นประโยคอะไรบ้างครับ ประโยคที่ 1 I like the Loy Krathong Festival the most. I like the Loy Krathong Festival the most. ประโยคนี้แปลว่า ฉันชอบเทศกาลลอยกระทงมากที่สุด ประโยคที่ 2 Loy Krathong is the festival on the full moon day of the 12th lunar month. Loy Krathong is the festival on the full moon day of the 12th lunar month. ประโยคนี้แปลว่า เทศกาลลอยกระทงตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ประโยคที่ 3 The teacher asked me to make a krathong with banana leaves and decorated with lotus. The teacher asked me to make a krathong with banana leaves and decorated with lotus. ประโยคนี้แปลว่า คุณครูให้ฉันทำกระทงด้วยใบตอง และตกแต่งด้วยดอกบัว และประโยคสุดท้าย On Loy Krathong Day, there are usually beautiful fireworks. On Loy Krathong Day, there are usually beautiful fireworks. ประโยคนี้แปลว่า ในวันลอยกระทง มักจะมีการจุดพลุอย่างสวยงาม เรียนกันเสร็จแล้วนะครับกับการแต่งประโยค แต่สตังมีอะไรสนุกมาให้ทำต่อกับ Today's Quiz Quiz ในวันนี้นะครับจะเป็นคำถามวัดความรู้รอบตัว เกี่ยวกับเทศกาลลอยกระทงเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ว่าคุณจะสามารถตอบได้ถูกต้องหรือไม่ หลายคนบอกว่าฮะภาษาอังกฤษเหรอ แล้วแบบนี้จะแปลได้ไหม ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเรามีการแปลให้คุณ ถ้าคุณมีความรู้เกี่ยวกับลอยกระทงในปีนี้นะครับ หรือว่าความรู้พื้นฐานของเทศกาลลอยกระทง รับรองว่าทำ quiz ในวันนี้ได้คะแนนเยอะแน่นอนครับ ข้อที่ 1 What date is Loy Krathong Festival this year? What date is Loy Krathong Festival this year? ประโยคนี้แปลว่า ปีนี้วันลอยกระทงตรงกับวันที่เท่าไหร่ A November 26 วันที่ 26 พฤศจิกายน หรือ B November 19 วันที่ 19 พฤศจิกายน ให้เวลา 3 วินาทีหาคำตอบที่ถูกต้องครับ The answer is B November 19 ณ ตอนนี้นะครับเราทำคลิปอยู่ปี 2021 และการลอยกระทงนะครับในปีนี้จัดขึ้นวันที่ 19 พฤศจิกายนทั่วประเทศไทยครับ ข้อที่ 2 What is Loy Krathong Festival for? What is Loy Krathong Festival for? ประโยคนี้แปลว่า เทศกาลลอยกระทงมีเพื่ออะไร A Thank the goddess of the water สักการะบูชาพระแม่คงคา หรือ B Splash water at people สาดน้ำใส่คน เลือกคำตอบที่ถูกต้องภายใน 3 วินาทีครับ The answer is A. Thank the goddess of the water. สักการะบูชาพระแม่คงคา นี่คือจุดประสงค์ของงานนี้ครับ และข้อสุดท้าย What is the name of the beauty queen contest on Loy Krathong Day? What is the name of the beauty queen contest on Loy Krathong Day? ประโยคนี้แปลว่าการประกวดนางงามในวันลอยกระทง ชื่ออะไร A. Miss ลอยกระทง หรือ B. นางนพมาศ เลือกคำตอบที่ถูกต้อง 3 วินาทีครับ The answer is B.
นางนพมาศเป็นการประกวดความสวยงามที่งานลอยกระทงทุกๆที่ทั่วประเทศไทยครับ และนี่ก็คือเกมสนุกๆนะครับที่เราให้ทำนะครับวัดความรู้เกี่ยวกับเทศกาลลอยกระทงกันไปแล้ว เรามาวัดคำศัพท์ต่อกับคำนี้ครับใบว่าคำนี้นะครับเป็นตัว F ขึ้นต้นตัวอักษรตัวแรกและตัวใหญ่ และเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการทรงตัว ไม่ว่าจะเป็นทั้งบนอากาศหรือว่าบนผิวน้ำนะครับ ใครที่ตอบได้นะครับลองเรียงมาแล้วก็ไปเช็คคำตอบได้ที่ description box นะครับหรือว่ากล่องคำอธิบาย ซึ่งทีมงานของเราได้มีการเฉลยคำตอบที่ถูกต้องไว้ให้แล้ว หวังว่าหลายคนน่าจะทำคำนี้ถูกต้องกันนะครับ หากคุณนะครับชอบเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆ แล้วก็สนุกแบบนี้ สามารถติดตามเราได้ 3 ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือ True ID Entrance เพียงแค่ค้นหาคำว่าอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou เพียงแค่นั้นคุณก็จะพบกับบทเรียนภาษาอังกฤษฟรีๆจากเรานะครับ ครั้งหน้าจะมีคำศัพท์อะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้นต้องห้ามพลาดเด็ดขาดกับอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou วันนี้สตังค์ขอตัวไปซื้อกระทงก่อนนะครับ แล้วเจอกันครั้งหน้า bye.
อังกฤษออนไลน์
Imfinethankyou.